โอ้โหไม่น่าเชื่อ
ซื้อรถเบนซ์ในราคารถญี่ปุ่น
ปีก็ใหม่นะคะ เป็นปี 2018 ค่ะ แถมเลขไมล์เนี่ยวิ่งน้อยมากนะคะ เพียง 12,000 กิโลเมตรเท่านั้น
กับราคานะครับเพียงแค่ 1,690,000 บาทเท่านั้นเองครับ
แต่ก่อนที่จะไปรับชมไลฟ์ของเราในวันนี้นะคะ ช่วงนี้ค่ะทางเบนซ์เคของเราค่ะ ก็ขอร่วมส่งกำลังใจและแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะ ในช่วงที่เรากำลังเผชิญวิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ในประเทศไทยและทั่วโลกกันอยู่ตอนนี้นะคะ โดยเราค่ะขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือและตอบแทนคุณลูกค้าคนสำคัญของเราทุกท่าน แทนความห่วงใยนะคะ ด้วยบริการการอบโอโซนพ่นฆ่าเชื้อโรคภายในห้องโดยสารรถยนต์ให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะสำหรับลูกค้าที่ออกรถไปกับทาง BENZ NK ทุกท่านนะคะ โดยสามารถติดต่อเข้ารับบริการได้ที่ Service Hotline ที่เบอร์ 092-247-2577 นะคะ ได้ทุกวันทำการเลยนะคะ อีกหนึ่งบริการดีๆ ที่เราใส่ใจจาก BENZ NK ค่ะ
กับคันนี้เลยนะครับ Mercedes-Benz CLA 200 Urban คันนี้นะครับน้องเมย์
และที่สำคัญนะคะเป็นรุ่น Facelift นะคะโฉมใหม่ล่าสุดเลยนะคะ
ครับ
มาพร้อมกับสีดำสุดเท่ค่ะภายในนะคะ ตกแต่งด้วยเบาะหนังสีเบจดูลงตัวเข้ากันมากค่ะพี่สาร
ถูกต้องครับ แล้วในส่วนของ CLA นะครับรุ่นนี้นะบอกให้เลยนะน้องเมย์ว่าถือว่าเป็น best seller นะรุ่นนี้เพราะว่าเข้ามากี่คันนะครับก็ขายหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ถือว่าเป็นรุ่นยอดฮิตเลยนะคะ
นะครับ
เพราะว่าเขานะคะมีความสะดวกสบายในการใช้งานแบบ
ใช่
4 ประตูนะคะแต่ว่าก็ได้ทรงคูเป้เท่ๆอีกด้วย
ครับ ถูกต้องนะครับ แล้วสำหรับตัวการดีไซน์ที่เป็นรุ่น Facelift นะครับ อย่างไฟหน้าเนี่ยนะครับ คือเป็นระบบใหม่เลยแน่ๆนะครับ คือเป็นระบบ LED High Performance นะครับ ในส่วนของไฟหน้าตัวนี้นะครับ ก็ให้ความสว่างที่มากขึ้นนะครับ พร้อมกับตัวชุดแต่งใหม่นะครับ ของกันชนด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มความสปอร์ตของตัวรถเข้าไปมากขึ้นด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ และด้านข้างนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็เป็นล้อดีไซน์เฉพาะ
Yes.
CLA 200 Urban เลยลายนี้นะคะดูสวยมากนะคะ
ครับ
แล้วก็ขนาดเนี่ยให้มาถึง 18 นิ้วด้วยกัน
ถูกต้องนะครับ แล้วก็การดีไซน์ของตัวรถที่ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคือในส่วนของประตูนะครับ ในเรื่องของกระจกที่เป็นกระจกแบบ frameless นะครับนะตัวนี้ก็ให้ความอารมณ์แบบความสปอร์ตด้วยนะ
แบบนี้เลย ใช่แล้วค่ะ ไซส์เล็กกระทัดรัดนะคะ จะขับไปในเมืองก็คล่องตัวนะคะ
ครับ
หรือว่าไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ได้อย่างสบายๆเลย และเครื่องยนต์ของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ
ใช่ครับ ขนาดเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ 1,600 ซีซีนะครับกับแรงม้าสูงสุดอยู่ที่
Yes.
156 แรงม้านะครับแล้วก็ยังไม่พอเท่านี้นะครับรถคันนี้ยังประหยัดสุดๆนะครับอัตราการเปลืองน้ำมันนะครับอยู่ที่ 16-17 กิโลลิตรกันเลยทีเดียว
โอ้โห ถือว่าประหยัดมากๆนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ
ครับ
ที่สนใจรถที่แบบศักดิ์ศรีที่เหนือชั้นนะคะ
ครับ
ในราคาแค่เพียง 1,690,000 บาทนะคะ อย่าลืมสแกน QR Code นะคะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวมาดูภายในกันต่อครับ
เข้ามาภายในนะคะ ด้วยตัวรถภายในเนี่ยที่เป็นสีเบจนะคะทำให้สีนี้เนี่ยดูมีความแบบกว้างขวางนะคะแล้วก็หรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับ
ตัดกับทิมด้านหน้านะคะ ดูสวยงามมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญรถคันนี้เนี่ยต้องบอกว่าสภาพเนี่ยกริบมากเลยนะคะ ทั้งภายในและภายนอกนะคะ กับเลขไมล์เพียงแค่ 12,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
ใช่แล้วครับน้องเมย์เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า CLA 200 นะครับรุ่น Facelift นะครับมีออปชันนะครับอะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาบ้างนะครับ
ค่ะ
เรามาดูกันเรื่องของหน้าจอเลยนะครับตัวนี้ก็หน้าจอนะครับที่มีขนาดที่มีความใหญ่ที่มากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะ รองรับระบบ Apple CarPlay นะคะ
ครับ
แล้วก็บลูทูธด้วย
ใช่ครับ แล้วก็ในส่วนของ Ambient Light นะครับ สามารถปรับได้สูงสุดถึง 12 สีต่างหากนะครับ แล้วก็ยังมาพร้อมกับพวงมาลัยที่เป็นแบบ Multi Function นะครับ พร้อมกับระบบเกียร์ Paddle Shift นะครับที่อยู่หลังพวงมาลัยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่มากขึ้นนะครับ ในตัวรถของรุ่นนี้นะครับ ก็จะเพิ่มในเรื่องของตัว Adaptive Brake นะครับตัวนี้
ช่วยในเรื่องอะไรคะพี่สัน
ก็ Adaptive Brake เนี่ยคือเป็นตัวเซ็นเซอร์นะครับที่กะระยะระหว่างรถเรานะครับกับรถคันหน้าเนี่ยให้อยู่ในระยะเบรกที่ปลอดภัยนะครับ เมื่อใดที่เราอยู่ใกล้รถคันหน้าเนี่ยตัวไฟเนี่ยจะมีไฟโชว์ขึ้นมาให้เราเนี่ยชะลอความเร็วนะครับ ให้ห่างออกจากรถคันหน้านะครับตัวนี้
โอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความปลอดภัยเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีในส่วนของเบาะ
ใช่
Memory Package นะคะ
ครับ
ของผู้นั่งด้านหน้าเลยทั้ง2ตำแหน่งอีกด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ระบบปรับอากาศนะครับที่เป็นแบบ Dual Zone นะครับ พร้อมกับตัว Dynamic Select นะครับที่สามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ถึง 4 รูปแบบกันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ค่ะ คันนี้นะคะ ฟังก์ชันเนี่ยครบครันมากๆนะคะ สภาพเนี่ยเนียบทุกจุดนะคะกับเลขไมล์เพียงแค่
ถูกต้อง
12,000 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ
ครับ หากลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถคันนี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับ กับราคาเพียงแค่ 1,690,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ กับ warranty นะครับ หมดถึงเดือน 7 เลยนะครับ ปี 2021 กันเลยนะครับ
ใช้กันไปยาวๆเลยนะคะ สุดยอดค่ะคันนี้
เยี่ยม
สวยถูกดีมันใช่อ่ะคันนี้
ใช่ครับ กับคันนี้นะครับ Mercedes-Benz CLA 200 คันนี้นะครับ กับราคาเพียงแค่ 1,690,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ อย่าลืมนะครับ คิดจะเลือกซื้อรถเบนซ์มือ 2 ทุกครั้งนะครับต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะครับ
ต้องมีศูนย์บริการหลังการขายเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้เม่เม่และพี่สันขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ
ใช่และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ